ครับสวัสดีครับบาวเส Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับกลับมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ มื้อนี้นะครับเฮามีตัวเลขแนวทางของปู่72นะครับท่านให้เข้ามากับกรุณานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้กับเจพัดพารวยและกะบาวเส Channel นะครับ
ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะก่อนเฮาจะไปเบิ่งแนวทางงวด วันที่1ตุลาเนาะค่ะเนาะ
ตามต่องวดนะครับ
ค่ะตามต่องวด เจพัดก็จะย้อนให้เบิ่งเนาะค่ะงวดที่แล้วของปู่เขาแต่ว่าปู่ให้ล่างเนาะมันออกบนเนาะค่ะเนาะให้ปู่ให้ที่20 21 30แล้วก็31 81 22กับ38เนาะค่ะเนาะแต่ว่าปู่ให้เป็นชุดล่าง
ครับ
แต่ว่ามันไปออกบนเนาะค่ะสำหรับ ตัวเลขแนวทางของปู่เนาะค่ะ
เลขหลักบนล่างปู่ก็มานะครับ7หลัก7หลัก8หลัก9นะครับ
แม่นหลัก7หลัก8หลัก9บัดที่นี่เดี๋ยวเจพัดจะย้อนให้เบิ่งเนาะค่ะว่าปู่เพิ่นเดี๋ยวจะแปะให้เบิ่งนำเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะแต่ว่าเจพัดจะเว้าให้ฟังก่อน ไอ้งวดที่มันออก583น่ะ กับลาง42เนาะค่ะของปู่เพิ่นให้7 8 7 8 3 3กับ2กับ4กับ5เนาะค่ะกับปรากฏว่ามันออก42ปู่เพิ่นให้สลับเนาะค่ะเพิ่นให้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันก็ปรากฏว่าออก583แล้วก็42นี่แทบจะเข้าเบิดเลยเด้อค่ะเลข6ตัวนี่
ครับ
7กับ8กับ3กับ2กับ4กับ5เนาะค่ะมันออก583แล้วก็42เนาะค่ะเฮาย้อนกันเบิ่งเนาะค่ะ
คือมันเป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็มปู่
แม่น
ชุดที่ว่าปู่เพิ่นส่งมาให้ย้อนให้เบิ่งนะครับ
จ้าเพิ่นย้อนให้เบิ่งว่าเลข6ตัวนี่มันเข้ากันแบบใด
ครับ
แล้วงวดที่ออก332กับ83เนาะค่ะมันก็จะมี6 7 8แล้วก็2 1 2กับ1กับ3กับ4เนาะค่ะก็ปรากฏว่ามันออก332แล้วก็83คือเก่าเนาะค่ะอันนี้ก็ แล้วก็งวด ที่ผ่านมาเนาะค่ะว่างวดวันที่16เนาะงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เนาะค่ะ
ครับ
มันมี5มี6มี7แล้วก็1กับ0กับ2กับ3ก็ปรากฏว่ามันออก703แล้วก็75เนาะค่ะ
ครับ
จะมีเลขอยู่5
นี่เลขอยู่7หลักนะครับ
แม่น7หลักแต่ว่า7หลักแต่ว่ามาหานี่ก็บ่ธรรมดาเด้เนาะ
ครับ
7หลักแต่ว่ามาหา
5ตัว
ใช่
ครับผม
7ตัวมา5ตัว บัดงวดนี้เนาะค่ะเนาะ งวดนี้แม่นบ่นี่ เนาะ
ครับ งวดนี้นะครับ
งวดนี้เนาะค่ะ งวดนี้ก็ก่อนจะแปลให้เบิ่งนี่ กะย้านเอฟซีทุกคนบ่เข้าใจเนาะค่ะ ว่าเอาเลขอีหยังแบบใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคือจั่งเฮาก็จะรู้เนาะค่ะ สำหรับ 6 7 กับ 8 นี่เนาะค่ะ 6 7 กับ
ครับ
8 กับ 2 กับ 1 กับ 3 กับ 4 นี่ มีมานี่หมายถึงว่า
สำหรับวันที่ 1 ตุลานะครับ
แม่นวันที่ 1 ตุลาเด้อค่ะ งวดนี้ อันนั้นเจ๊พัดย้อนไป แต่ว่าบัดนี้เด้อค่ะ
ครับ
วันที่ 1 ตุลา 65 เนาะค่ะเนาะ
ครับ
มาครบนี่หมายถึงว่าครบบนล่างเลยเด้อค่ะ บนล่างนี่มาครบเลย ปู่เพิ่นจะให้มันมี 6 มี 7 มี 8 มี 2 มี 1 กับ 3 กับ 4 บัดนี้แม่น
นะครับ มีมา
มีมานี่หมายถึงว่าก็คือจั่งงวด
อยู่ในนี่นะครับ
แม่น คือจั่งงวดเมื่อกี้นี่ล่ะ
ครับ
มันจะอยู่ในนี่เทิงสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ แต่ว่าคือมันเป็นชุดเต็ม เดี๋ยวปู่เพิ่นจะส่งมาให้อีกนะครับอันนี้คือเฮาเอามาเริ่มแรกนี่ก็คือว่าให้มาเบิ่งก่อนนะครับ
แม่น เดี๋ยวปู่เพิ่น ให้มาเบิ่งค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ เฮามาจับเอา
เฮามาจับเอาก่อนก็ได้เนาะค่ะ เลขทั้งหมดนี่มันมีเจ็ดตัวเนาะ
ครับ
เจ็ดตัวนี่ งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวบนสองตัวล่าง แต่ว่างวดก่อนน่ะมันเข้า เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ 332 นี่กับ 83 นี่ก็มีเบิดเด้อค่ะ มีทั้งเบิดในบนในล่างของเลขเจ็ดตัวนี้
ครับ
งวดนี้มี 6 มี 7 มี 8 มี 2 มี 1 มี 3 มี 4 เนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้เด้อ
ครับ
บนล่างนี่ อันนี้ก็ 23 24 13 14 อันนี้ปู่จับคู่ไว้
ครับ
ปู่จับคู่ให้เป็นคร่าวๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
ครับเป็นชุดเต็มนะครับ เดี๋ยวรอเฮารออีกลูก อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปู่เพิ่นให้ปู่เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วปู่เพิ่นจะส่งมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ
จ้ะ
FC นะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ ตัวเลขของปู่ 72 นะครับ
บนล่าง บนล่าง 6 7 8 บัดนี้ มันก็เหลือเวลาหลายอยู่ บัดนี้บ่าวเสวิเคราะห์ให้เอฟซีเพิ่นฟังดูว่า มันเลขหลายโต บางคนเพิ่นก็สิจับบ่ได้ ลองวิเคราะห์เบิ่งดู แต่ว่าปู่เพิ่นจับมาให้นี่ติ ปู่เพิ่นจับให้แล้วเนาะ
ครับ
23 24 13 14
ครับ อันนี้ก็ปู่เพิ่นจับมาให้แล้วครับ ปู่เพิ่นจับมาเรียบร้อย แต่ว่าเฮาจะมาสลับเองก็ได้นะครับ สำหรับในตัวนี้นะครับ
เฮาจะมาสลับเองก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับ
ครับ ในเลขเจ็ดตัวนะครับ
นี่ 6 7 8
ในเลขเจ็ดตัวนะครับ 6 7 8 นะครับแล้วก็
เดี๋ยว
21 แล้วก็ 34 นะครับ เฮามาจับเอาก่อนก็ได้นะครับ
ปากกา
เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ ปู่เพิ่นให้นะครับเนาะ 5 6 7 นะครับ แล้วก็ 1 มีหลัก 1 หลัก 0 หลัก 2 หลัก 3 นะครับ
เดี๋ยว
ก็มาทั้ง 7 ทั้ง 5 นะครับ
เดี๋ยวเฮาจะลอง
เลข 5
เดี๋ยวเฮาจะลองจับเบิ่งเนาะ 6 7 8 กับ 21 กับ 34 บ่าวเสมักตัวใดที่สุด 8
อันนี้ก็
เฮาบ่ เฮาสิลองจับเบิ่ง ปู่เพิ่นมันได้ส่งมาให้ อันนี้เฮาก็ลอง เฮาจับเบิ่งว่าเอาตัวที่เฮาชอบในนี่นะ ชอบตัวใด
ถ้าว่าใจชอบนะบ่ครับ
แม่น
ชอบอีหลีมันก็มีอยู่สองหลักแล้วครับ หลัก 6 กับหลัก 8 นี่
หลัก 6 กับหลัก 8 แม่นบ่
ครับ
68 86 แม่นบ่
ครับ
68 86
7 นี่มันก็ต้อง 7 นี่มันก็ต้องมาทั้ง 73 บ่เจ๊พัด
73 74 บ่ 71 เดี๋ยวเบิ่งใบอันนี้เพิ่นประกอบเนาะค่ะเนาะ เบิ่งใบที่ว่ามันเข้าประจำ มี 3 กับ 7 เด้
ครับ
นี่ 3 กับ 7 เด้ เลขเพิ่น
3 กับ 7 หรือ 3 กับ 1 ครับ
2 กับ 7 ก็มี
ครับ
7 หรือ 1 7 7 นะ 7 ไม่ใช่ 1 ใช่ 7
อันนี้วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เบิ่งก่อนนะครับ
วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นบ่ได้จับมาให้ เฮาก็มาวิเคราะห์เบิ่ง
ถ้าเจ๊พัดเอาให้เจ๊พัดเบิ่งนี่ เจ๊พัดมักตัวใดของเรา
เจ๊พัด เจ๊พัดบ่นั่น เจ๊พัด เลขเจ๊พัดมี 9 เด้
นะครับ เพราะว่าเฮาก็ ถ้าเลขมี 9 จุดนี้เฮาก็บ่รู้ว่าใส่ตัวใดนะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาวิเคราะห์เลขของปู่นะครับ
แม่น ของปู่ 72 แต่บ่าวเส มันมี 7 มี 6 มี 7 มี 8 เนาะค่ะ แล้วก็มี 2 กับ 1 กับ 3 กับ 4 บัดนี้
ครับ
บ่าวเสถาม มัน
จับเจ็บ จังซี่ก็ได้ครับ ก็หลัก เลข 6 เนาะ
เลขเจ๊พัดมันไป 9 พุ้น
บ่าวเส ท่านไหนบ่าวเสจับเนาะ ก็จะเป็น จับ คัน 6 เลยก็จะเป็น 62 อ่ะ 61 62 ครับ
มันอาจจะตามก้น
63
<laughs> มันหลายงวดแล้วเด้ มันทันได้มาอยู่
นะครับ บ่าวเสจับเลขสามตัวปู่เนาะครับเนาะ แล้วก็มาใส่กับเลขสองตัว
ถ้าอยู่ในนี่แม่นบ่
63 แล้วก็ 64 ครับ
จ้า
64
เออ คือ
หลัก 7 นะครับ
คือ
71 64 72 73 74 นะครับเนาะ
แม่น เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
81 82 83
เดี๋ยว
84 นะครับ
อันนี้เฮาเฮ็ดคลิปปู่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊พัดจะ ถ้าในนี่แม่นบ่ เลขเจ๊พัดมี 9 กับ 4 เลข 9 บ่มี เจ๊พัดก็ต้องมัก 4 ละบาดนี้
ครับ
4 หยังบาดนี้ก็สิ 46 ซั่นแหล้ว 46 64 ซั่นแหล้ว
ครับ เอาวิเคราะห์นะครับ
อันนี้เป็นวิเคราะห์เนาะค่ะเนาะ
ครับ อันนี้เป็นแนวทางของปู่นะครับ
แต่ว่าปู่
เป็นชุดเต็มของปู่นะครับ ปู่เพิ่นให้มานะครับ
แม่น
สำหรับครบบนล่างนะครับเนาะ
ครบบนล่าง ครบบนล่างนี่หมายถึงว่าเจ็ดตัวนี้มาบนล่างครบเลยค่ะ
จะมี
จับเอา
6 มี 7 มี 8 นะครับ แล้วก็มี 2 มี 1 นะครับ แล้วก็มี 3 4 นะครับ นะครับ แล้วก็บนล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ
แต่ว่า
23 นะครับ แล้วก็ 24 นะครับ แล้วก็ 13 14 นะครับ ที่ปู่เฮ็ดมาให้นะครับ ถ้ามักในนี้ก็เอาสามตัวไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็หรือว่าเอาสองตัวที่ปู่เฮ็ดให้เนาะครับเนาะ
สลับกันเด้อค่ะ
ครับ หรือว่าจะรอปู่ นะครับ อีกรอปู่ก่อนก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ
2 ก็งามอยู่ 2
ครับผม อันนี้ก็ชุดเต็มของปู่นะครับ แล้วก็รออีกนะครับ ให้ปู่ตัดเรียบร้อยแล้วปู่ส่งมาให้อีกรอบหนึ่งนะครับนะ แนวทางของปู่ 72 นะครับ
สำหรับแนวทางเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็จั่งตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ให้สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อ
นะครับ
ค่ะ สำหรับ
ใส่พิจารณานะครับ
ค่ะ
ตึกตรองดีๆ นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเนาะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดกับบ่าวเสกะ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ